ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเสาไฟสองต้นนี้ทำอะไรที่ประตูสถานีรถไฟ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไปสถานีรถไฟดีกว่านะ ควรจะต้องเปิดประตูนี้ด้วยตั๋วเพื่อเข้าไปใช่ไหม ฮะ ทำไมประตูสถานีรถไฟนี้ยังล็อกอยู่อะค่ะ ฉันต้องหากุญแจด้วยตัวเองเหรอคะ โอ้ จู่ๆก็มีผีตัวเมียนี้ก็โผล่ขึ้นมาแล้ว ผู้ตรวจสอบความปลอดภัยข้างในไม่เห็นเหรอคะ นี่คือผีตัวเมียเนี่ยนะ เป็นการที่ดีคุณจะมองด้วยย้อนกลับมา แล้วก็ช่วยฉันด้วยสิ โอ้ย ฉันไม่ขึ้นไปรถไฟแล้ว ฉันจะออกไป ฉันจะออกไป ทำไมเลวร้ายจังเลยอะ ถนนด้านหลังก็ถูกปิดกั้นให้ฉันหมดเลยอะ มาหากุญแจกันอย่างซื่อตรงเถอะนะ